สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะของสวนณัฐธนัน แชลแนล พื้นที่ตั้งตรงนี้คือตำบลท่าไม้ อำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาคร เป็นพื้นที่สวนสวนเหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าวันนี้จะมีความพิเศษแปลกใหม่ตรงที่เราจะพาทุกท่านเข้าไปชมการเลี้ยงวิธีการเลี้ยงด้วงสาคูนะคะ ซึ่งเป็นธุรกิจทำได้ภายในครัวเรือนของน้องของเด็กๆน้องๆที่ทำกัน เดี๋ยวเราจะพาให้ทุกท่านไปรู้จักน้องๆกันนะคะสวัสดีค่ะ ดูนิดนึง อันนี้ อันนี้ อันนี้น้องแนะนำตัวก่อน
สวัสดีค่ะ ชื่อปุกนะคะ เป็นเจ้าของฟาร์มด้วงค่ะ ด้วงสาคูสมุทรสาครนะคะ
อันนี้พื้นที่ตรงนี้เราทำกันในบ้านเนาะ เลี้ยงกันอยู่ในบ้านนี่เลยเป็นธุรกิจครัวเรือน
ใช่ค่ะ
ด้านนี้เป็นส่วนที่เลี้ยง
ใช่ค่ะ
อ่า เป็นพื้นที่เลี้ยงนะ เดี๋ยววันนี้ให้แนะนำหน่อยว่ามันมีวิธีการเลี้ยงยังไงบ้าง แล้วก็เดี๋ยวพาไปดูตัวด้วงสาคูที่เขาเลี้ยงกัน
ได้ค่ะ ได้
อันนี้เป็นเซตอาหาร
ใช่ค่ะ
ของด้วงสาคูที่หนูใช้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เอ่อ เริ่มแรกมีอะไรบ้าง
อันแรกนะคะก็จะเป็นสาคูค่ะ เป็นสาคูบดนะคะ
อ๋อ อันนี้คือเป็นไม้เป็นต้นสาคู
นี่ค่ะ ใช่ มันจะเป็นแป้ง
เป็นแป้งสาคู
สาคูใช่ค่ะ
เขาก็บดมาให้อย่างนี้ คือมีมาสำเร็จรูป
ใช่ค่ะ สำเร็จรูป
แบบนี้เลย อ่า
อันที่สองค่ะก็เป็นอาหารหมูค่ะ ก็คือเพิ่มโปรตีนให้เขาค่ะ
อ๋อ อาหารหมู
ค่ะ
อ่า ดูต่อไป
อันนี้คือกาบมะพร้าวสับนะคะ สับเป็นเต๋าค่ะ
จะ
แล้วก็มีกาบมะพร้าว อันใหญ่เรามาหั่นเป็นครึ่งนะคะ
แบ่งครึ่ง
ใช่สักแค่สามชิ้นก็พอค่ะ สองสามชิ้น
ต่อหนึ่งกะละมัง
ค่ะ แล้วก็น้ำเปล่า วิธีการผสมอาหารนะคะ ก็คือเราใช้ครั้งแรกเนี่ยเราใช้สาคูสองโลนะคะ แล้วก็ใส่สองโล ตักเอาก็ได้
หนึ่งขัน สองขัน กะว่าให้ได้สองโล
ประมาณ ค่ะ สองขันครึ่ง
สองขันครึ่งจะได้สองกิโล
ส่วนอันเนี้ย
อาหารหมู
อาหารหมูสองขีดนะคะ
สองขีดเราก็คือตวงของเราไว้แล้วเนาะ
สองขีด ใช่ค่ะ แล้วก็น้ำ
ใส่น้ำด้วย
ครั้งแรกเราใส่น้ำสองขันนะคะ
ต้องใส่น้ำแล้วก็คลุกเหรอ
ค่ะ คลุกให้อาหารหมูละลาย คลุกให้เข้ากันเลย
อ๋อพอใส่ปุ๊บอาหารหมูละลายเลย
ใช่ค่ะ
คลุกๆให้เข้ากันก่อน ขยำขยำขยำเขาเขาเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วนะคะ ก็คือเราเอากาบมะพร้าวสับ
สับ
โรยไปเลยค่ะข้างหน้า เพื่อให้เขาดูดน้ำ
เอากับสับให้เขาช่วยดูดน้ำ
ใช่ค่ะ แล้วก็กดเล็กน้อย แล้วเราก็ใส่
ใส่กับใหญ่
กาบใหญ่ลงไปค่ะ
คว่ำไว้ อันนี้ก็คือเราเตรียมอาหารเสร็จแล้วหนึ่งกะละมังใช่ไหม
ใช่ค่ะ
หลังจากนั้นก็คือเราเอาตัวพ่อแม่พันธุ์ใส่ลงไป
พ่อแม่พันธุ์ ใช่ค่ะใส่ไปเลย
ใส่ลงไปให้เขาให้เขาเพาะออกมาเป็นลูก
พอผสมเข้ากันเสร็จปุ๊บเนี่ยเราปล่อยพ่อแม่พันธุ์ลงไปเอ่อ
ดูตัวพ่อแม่พันธุ์นิดนึง เดี๋ยวดูตัวพ่อแม่พันธุ์นิดนึง
นะ นี่ค่ะเป็นพ่อแม่พันธุ์
อ๋อที่เราเห็นเป็นตัวนี่ก็ใช่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ นี่ค่ะ
มันเป็นตัวอย่างเงี้ย จับได้ไม่กัด
ไม่กัดค่ะ
นี่ อันนี้เป็นตัวพ่อแม่พันธุ์นะคะ ที่เขาปล่อยลงไป เลี้ยงอุ้ยเหรอคะ
อันนี้นะคะเป็นตัวผู้ตัวเมียเนี่ยเราจะดูกันแบบว่า ถ้าตัวผู้เนี่ยเขาจะมี ขนที่ปลายงวงค่ะปลายงวงตรงนี้ค่ะ คือเขาจะสั้นแล้วก็มีขนนิดนึงแต่ถ้าตัวเมียเนี่ยเขาจะแบบยาวเรียวแล้วก็แหลมค่ะจะเห็นแตกต่างกัน
อ๋อเป็นข้อสังเกต
ค่ะมันจะ ใช่ค่ะจะมองยากนิดนึงนะคะ พอเราคลุกอาหารเสร็จแล้วนะคะก็คือเราใส่เป็นมะพร้าวเต่าอะค่ะใส่ไปไว้ข้างหน้านะคะกดเล็กน้อย
อ๋อ อันนี้เขาจะเรียกว่ากาบมะพร้าวสับ
ใช่ค่ะมะพร้าวสับ
เล็กๆที่เราเรียกกาบมะพร้าวสับที่เราใช้ในพวกทำต้นไม้นี่แหละ แต่เอามาใช้เลี้ยงได้
ใช่ค่ะ ส่วนอันนี้ก็เป็นกาบมะพร้าวนะคะเรามาแบ่งครึ่งแล้วก็ใส่ประมาณสองชิ้น ใส่กล้วยไปก็ได้ค่ะกล้วยไว้สองชิ้น
เอาไว้เป็นอะไรอ่ะเอากล้วย
เป็นอาหารให้
เป็นอาหารให้แม่มัน
ใช่ค่ะ
เป็นอาหารให้ตัวพ่อแม่พันธุ์
ใช่ค่ะเสร็จแล้วเราก็ปิดไปเลยแล้วก็หาอะไรทับนะคะสิบห้าวันค่ะ
เขาจะผสมกันออกลูกมาในนี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะเขาจะผสมในนี้สิบห้าวัน
อ๋อ แล้วเขาก็จะออกลูกมา
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็ไปดูลำดับนี้ดูซิก็คือจะเอ๋
นี่ค่ะเขาจะเขาจะเลือกอันนี้คือหนูจับพ่อแม่พันธุ์ไปพักแล้วนะคะจับพ่อแม่พันธุ์ไปพัก
นี่ดูใกล้ๆ
คืนหนึ่ง คือมันจะจะเริ่มมี
เขาจะเป็น เขาจะอ้วนอย่างนี้เลยเหรอ
ค่ะสิบห้าวันเขาจะเริ่มมีมีหนอนออกมาค่ะ
อันนี้คือลูกเขา
ค่ะ
จากพ่อแม่พันธุ์ตัวเล็กๆเมื่อกี้
ใช่ค่ะจับพ่อแม่พันธุ์ออก
ได้มาเป็นลูกเขาแบบนี้
ใช่ค่ะ อันนี้นะคะเราก็ต้องทำการเปลี่ยนอาหารค่ะสิบห้าวันเราต้องเปลี่ยนอาหาร
เปลี่ยนคือรื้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 อเอาอาหารออกให้เหลือแต่ตัวเหรอ
เปล่าค่ะเราเราต้องผสม เราต้องผสมอาหารใหม่เหมือนเหมือนตอนที่เราลงครั้งแรกเลยค่ะ
อ๋อ
ก็นะคะ
ผสมอาหารใหม่
อันนี้คือ ผสมอาหารเหมือนที่เราลงครั้งแรกแต่ว่าเพิ่มเป็นสามโลสามขีด
อ๋อ เพิ่มอาหารให้เขา
ใช่ค่ะอันนี้ก็เป็นอาหารเก่านะคะ
อือฮะ
ที่มีห้อยพันแล้วก็เทลงไปเลย
กวาดรวมกันเลย
ใช่ค่ะเอาอาหารเก่าไปข้างบนค่ะ กวาดตรงนี้ออกไปด้วยเผื่อมีไข่ของเขา
อ๋อ นี่หลังจากเขาผสมกันสิบห้าวัน ก็จะได้ตัวนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
พอได้ตัวนี้ก็มาเพิ่มอาหารให้เขา
ใช่ค่ะ
แล้วก็เลี้ยงต่อ
ค่ะประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าวันเราก็ สามารถจับขายได้เลยค่ะ
อ๋อ
อันนี้เราก็ปิดไปเลยสิบห้าอีกยี่สิบถึงยี่สิบห้าวัน แล้วก็จะมาจับขาย
ดู
อันนี้ก็เป็นด้วง สามสิบห้าถึงสี่สิบ วันค่ะ ก็จะจับขายได้แล้วค่ะ
ดูใกล้ๆ ดูใกล้ๆตัวด้วงที่อายุสามสิบถึงเท่าไหร่นะ สี่สิบวัน
ใช่ค่ะ
อุ้ยคม อ้วน นี่คือด้วงสาคู นี่ เห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะ ก็เท่ากับเลี้ยงมาก็ประมาณเดือนหนึ่งเนาะ
เดือนหนึ่งค่ะ
จากที่ผสมจนจนจนเป็นตัวเท่านี้หนึ่งเดือน ก็จับขายได้
ใช่ค่ะ
แล้วเวลาขายอ่ะ ส่งยังไงอ่ะ
เวลาขายนะคะก็คือ เราจะคัดเขาออกนะคะ แล้วก็ไปล้างท้องก่อน ล้างท้อง
อ๋อ
ให้เขากินผลไม้อะค่ะแล้วก็อาหารใหม่สักห้าวันแล้วก็ผลไม้เสร็จแล้วเราก็ไปคายคายขี้คือ
อือหือ
ล้างน้ำเกลือ
เอาไปแช่น้ำเกลือแช่น้ำเกลือสักชั่วโมงกว่าๆ แล้วเราก็สามารถเอาไปต้มแล้วก็ทำอาหารได้เลยค่ะ
อ๋อมันมีวิธีการล้างท้อง
แต่ว่าก่อนทำอาหารต้องตัดปาก
ใช่ค่ะ เวเวลาเราต้มเสร็จแล้วเนี่ยเราต้องเอามาน็อกน้ำแข็งแล้วเราก็ตัดปากเขาออกเนี่ย
เนี่ยค่ะแหลม
ดำๆเนี่ยค่ะตัดออก
อืม
แล้วเราก็ไปทอดค่ะมันจะไม่ระเบิด
อ๋อมันจะไม่ระเบิดมันช่วยไม่ให้ระเบิดเฉยๆ
ใช่ค่ะ ค่ะ
นึกว่า มันจะมีหนามแหลมมีอะไรนึกว่ามันจะ
มันกินง่ายด้วยค่ะ
โดนแล้วอ๋อ ก็คือตัดปากเขาออกเพื่อไม่ให้เวลาทอดแล้วมันระเบิด
ใช่ค่ะ
ส่วนใหญ่เขาเอาไปทำอะไรบ้าง
ส่วนใหญ่ถ้าเราไปทอด ไปทอดผัดกะเพราทำลาบทำได้หมดเลยค่ะ
ทอด อ๋อหลากหลายเมนู
ใช่ค่ะแต่ทุกการที่เราจะทำอาหารเนี่ยเราต้องเอาไปต้มก่อน
ต้มก่อนแล้วก็ถึงจะเอาไปปรุงอาหารได้
ใช่ค่ะสี่นาที ใช่ค่ะ
แล้วเวลาเราเราทำส่งอ่ะเราเราแพ็คส่งลูกค้า
แพ็คเป็นฟรีซค่ะเป็นฟรีซหรือว่าจะแบบสดก็ได้ค่ะแต่ส่วนใหญ่เขาจะเอาเป็นฟรีซกัน
เราทำ ใช่แล้วเรามีส่งไปรษณีย์ไหมมีมีส่งขนส่งเอกชนไหม
อ่ามีค่ะ มีค่ะก็
มีบริการ
ใช่ค่ะถ้าเป็นด้วงฟรีนะคะก็จะอยู่ที่กิโลกรัมละสองร้อยห้าสิบบาทแต่ถ้าด้วงสดก็กิโลกรัมละสองร้อยบาทค่ะถ้าเป็นพ่อแม่พันธุ์นะคะแล้วก็มีเป็นคู่ละสิบบาท
อืม อ๋อขายทุกขายตั้งแต่พ่อแม่พันธุ์
ใช่ค่ะ
ขายตั้งแต่ตัวลูกเขาที่เอาไปทานได้มีทั้งสดมีทั้งฟรีซ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็อาหารก็มีนะคะเป็น สาคูเนี่ยมีกระสอบละยี่สิบห้าโลก็เป็นสองร้อยบาทกิโลละแปดบาทค่ะ
อ๋อขายอาหารด้วงด้วยขายพ่อแม่พันธุ์ด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะมีทุกอย่างเลย
บอกบอกวิธีการเลี้ยงด้วย
ใช่ค่ะ
ขาย
ก็คือเลี้ยงกับเราก็ขายกับเราก็ได้ ค่ะ
อ๋อคือสับเอ่อเซตนี้เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการที่น้องเขาบอกนะคะว่าเป็นวิธีการสร้างพ่อแม่พันธุ์ด้วง เราเดี๋ยวให้น้องเขาสาธิตให้ดูว่าทำยังไงบ้างเขาเรียกอะไรนะ
การเข้าฝักค่ะเข้าฝักเพื่อที่จะให้เป็นพ่อแม่พันธุ์
อ๋อ เป็นพ่อแม่พันธุ์มันเริ่มจากเริ่มจาก
ก็คือเราคัดด้วงนะคะ อ่าสี่สิบห้าวันขึ้นสี่สิบห้าวันขึ้นเขาก็จะมีตัวแบบ
ตัว
ตัวเหลือง
ตัวสีสีเข้มเข้ม
ใช่ค่ะตัวเขาจะเป็นสีเข้มแล้วก็ปากเขาเนี่ยจะดำแล้วก็ตัวใหญ่นะคะแล้วก็ใส่ไปเลย
นี่ก็เป็นแค่กาบมะพร้าว
ใช่ค่ะกับมะพร้าวเราแช่น้ำไว้คืนนึงนะคะแล้วเราก็มาผึ่ง ผึ่งสะเด็ดให้มันแห้งๆค่ะ
ก็เรียงกาบมะพร้าวลงไปก่อน
เพื่อที่ ใช่ค่ะเลี้ยงให้มันแน่นๆเลย
อ๋อแล้วทิ้งเขาไปลงไปอย่างนี้เลยเหรอ
ทิ้งไปเลยค่ะ
ทิ้งไปเลย
ทิ้งรอเขามุดลงก่อนค่ะ
เขาก็จะมุดตัวลงไป
ใช่ค่ะเดี๋ยวเขาจะมุดตัวลงไป
อ๋อเขาจะแย่งแย่งแย่งกันแย่งกันลงใหญ่แล้ว
เขาแยกกันลง
กะละมังหนึ่งใช้กี่ตัวนะเคยนับไหม
ประมาณร้อยยี่สิบตัวค่ะกำลังหนึ่ง
อ๋อใส่ประมาณร้อยยี่สิบตัวเพื่อเอาไปสร้างตัวพ่อแม่พันธุ์อีกทีนึง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเดี๋ยวเขาจะเข้าเป็นหมุนหมุนตัว ตัวเขาเองเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นฝัก
พอเขาลงไปแล้วเขาก็ย่อยก็หมุนตัว ก็จะได้เป็นฝักแบบนี้ที่เขาเรียกว่าเข้าฝัก
เดี๋ยวเขาจะออกมาเองพ่อแม่พันธุ์ค่ะเขาจะคลานออกมาเองจากจากฝักเนี่ย
เนี่ย อ๋อ พอเวลานั้นแล้วเขาก็จะคลานตัวออกมาเอง
ใช่ค่ะ ประมาณเดือนหนึ่งเหมือนกันค่ะ
เดือนนึงเหมือนกัน
อันนี้พักไว้เดือนหนึ่งเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาจะ
ไอ้ระหว่างเดือนนี้ไม่ต้องทำอะไรกับเขาเลยใช่ไหม
คลานออกมาเอง ไม่ต้องค่ะปล่อยไว้เลย
อาหารก็ไม่ต้องให้
ไม่ต้องให้ค่ะ ก็เดี๋ยวรอเขา
พอเขาเขา ค่อยๆหายเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเขาจะมุดเข้าไป
รอเขาก่อนนะ รอให้เขามุดเข้าไปก่อน
จริงๆมันต้องใช้อาหารเก่าค่ะอาหารเก่าโปะไปเลยหรือว่าเราจะใช้เป็นขุยมะพร้าวก็ได้
ขุยมะพร้าว
ขุยมะพร้าว เอาไปแช่น้ำนิดนึง
เอาโรยปิดหน้าไว้
ใช่ค่ะเพื่อไม่ให้ เอ่อแมลงเข้าไปรบกวนเขา
อ๋อคือปิดแมลงไว้เฉยๆ
ค่ะหรือว่า ตัวอะไร ใช่ค่ะ
เราก็กลบ เดี๋ยวเราก็กลบเขาไว้
ใช่ค่ะ
ต้องรอให้เขามุดลงไปลึกๆก่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะต้องให้รอปล่อยเขามุดลงไปก่อน
ดูเขากำลังมุดลงไป มุดลงไป เขาจะลงก้นกระมังอย่างเดียวเลยเนาะ
ใช่ค่ะ เนี่ยค่ะอันนี้เราก็
กลบ
กบ
จะใช้อาหารเก่าก็ได้ หรือขุยมะพร้าวแช่น้ำก็ได้ขุยมะพร้าวคือขุยมะพร้าวละเอียดนะคะ
ใช่ค่ะหรือว่าขุยมะพร้าวก็แช่น้ำก็ได้
แช่น้ำก็ได้ แล้วก็กลบให้มิดอย่างนี้เลย
ค่ะกบให้มิดเลยค่ะ
แค่นี้ แล้วเราก็
เราต้องอัด แบบว่าไม่ให้
ไม่ให้มีช่อง
ไม่ให้มีช่องอะค่ะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวตัวอะไรมันจะลงไปได้
ไม่ให้มีช่อง อย่างนี้เราต้องมีฝาปิดอย่างนี้อีกไหม
ไม่ต้องค่ะอันนี้เรา
ทิ้งไว้อย่างนี้เลย
ทิ้งไว้อย่างนี้ได้เลย
เหรอ นี่คือเสร็จแล้ว แล้วก็ทิ้งเขาไว้หนึ่งเดือน
ใช่ค่ะ
หนึ่งเดือนเขาก็จะออกมาเป็นแบบนี้
เป็น
ส่วนที่เขาเข้าฝักก็จะเป็นฝักอย่างนี้
ฝัก แล้วเดี๋ยวเขาจะคลานออกมาเป็นพ่อแม่พันธุ์เอง
เนี่ย ดูจากกะละมังเขาก็จะมีนี่กลมๆใช่ไหม
อันนี้ประมาณยี่สิบหกวันค่ะยี่สิบหกวัน
ก็ยังเหลืออีก ก็ยังเหลืออีกประมาณสิบ ไม่ถึงสิบวันอีกอาทิตย์หนึ่งเขาก็จะถึงออกมาเป็นพ่อแม่พันธุ์
ไม่ถึง ก็จะออกเป็นพ่อแม่พันธุ์
แล้วถ้ามันอยู่อย่างเงี้ย เราแกะดูได้ไหม หรือแกะไม่ได้
แกะไม่ได้ค่ะมันจะเป็นตัวตัวนางมัน
เหรอ
ค่ะมันจะเป็นตัวเล็ก
อ๋อ คือเขาเหมือนเขาจำศีลน่ะ เขาจะเสร็จสมบูรณ์ของเขาเมื่อไหร่เขาก็จะออกมาเอง
ๆใช่ค่ะเขาจะแข็งแรง
ไม่ต้องไปทำอะไรเขาเลย เขาก็จะออกมาเอง แล้วก็เป็นตัวพ่อแม่พันธุ์ที่เราเห็น
ใช่ค่ะ
อืม อันนี้คือวิธีการเลี้ยงเข้าฝักเพื่ออันนี้ขั้นตอนต่อไปที่เราที่เราเอามาทำก็คือก่อนจะเอามาเป็นอาหารได้หนูเอาไปทำอะไรบ้าง
เข้าฝัก เราต้องทำการคายขี้ก่อนค่ะคือเอาด้วงเนี่ยไปล้างน้ำสะอาดนะคะแล้วก็ไปใส่ในน้ำเกลือประมาณสองชั่วโมง
แช่ไว้สองชั่วโมงไม่ตาย
ใช่ค่ะ ไม่ตายค่ะเขาไม่ตายเขาไม่ตายแล้วก็เราก็เอามาล้างท้องโดยการ
ไม่ตาย
เราอยากให้เขาเป็นรสอะไรเนี่ยสมมติรสนมรสช็อกโกแลตรสวันอ่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ให้เขากินอันนั้น
อ๋อ ให้เขาอยู่ใน ถ้าอย่างนี้ต้องการรสช็อกโกแลตก็จะเป็นนมรสช็อกโกแลต คือแช่เขาไว้
ค่ะ
แล้วมันก็จะมีเสริมเห็นมีกล้วยชิ้นๆ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเขาก็จะกินเข้าไป
ใช่ไหม เอ่ออันนี้ก็คือให้เป็นอาหารที่ใช้ล้างท้องเขาได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
คือกินผลไม้
ใช่ค่ะ
พอหลังจากนี้หลังจากที่เขากินเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว แช่นมเรียบร้อยแล้วเราเอาไปทำอะไรต่อ
เราก็เอาไปล้างน้ำสะอาดนะคะเสร็จแล้วก็เอาไปต้มสี่นาทีแล้วก็เอาขึ้นมาแล้วก็
อืม แพ็ค
น็อกน้ำแข็งเลย
น้องน้ำแข็ง
ใช่ค่ะพอน็อกน้ำแข็งเสร็จปุ๊บเราอยากจะทำอะไรแล้วก็เอาไปทำได้เลยตัดปากเขาแล้วก็ไปทำ
อืม อ๋อ ก็คือเดี๋ยวเราก็เอาไปต้มประมาณสี่นาที
ใช่ค่ะ
แล้วก็น็อกด้วยน้ำแข็ง
ใช่ค่ะ
หลังจากนั้นก็คือถ้าเราจะแพ็คเป็นด้วงด้วงสดๆ
ด้วงฟีด
เออด้วงฟรีซเราก็แพ็คใส่ฟรีซเลย
ใช่ค่ะแล้วก็ไปแพ็คฟีด
เออแล้วถ้าใครจะไปทำอาหารก็คือเอาอันเนี้ยไปทำอาหารได้เลย
ใช่ค่ะไปละลายน้ำแล้วก็ทำอาหารได้เลย
อืม
ค่ะ
มาแล้วนะคะสำหรับอันนี้เมนูด้วงทอด
ด้วงทอด
เป็นด้วงที่เราใส่ให้เขากินนมรสช็อกโกแลตเมื่อสักครู่นี้ และเอาไปแปรสภาพแปรรูปมาได้เป็นด้วงทอดแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะมีน้องชิมให้ดู น้องชื่ออะไรเอ่ย
ดวงกมลเจือท่าไม้ค่ะ ชื่อเล่นชื่อจูนค่ะ
อ่า น้องจูนนะคะ อันนี้น้องจูนจะมาเทสให้ดูว่าเอ่อด้วงอันนี้ทานแล้วรสชาติเป็นยังไงนะคะ อร่อยแค่ไหน ทานแล้วบรรยายให้ฟังหน่อยนะ อันนี้มีอะไรนะ เป็นน้ำจิ้มใช่ไหม มีแบบน้ำจิ้มให้ด้วย ลักษณะแบบนี้ ที่เขากินนมช็อกโกแลตเข้าไปแล้วรสชาติเขาออกช็อกโกแลตไหม
ออกค่ะ
เหรอ มี
มันมันมันหวานหวานแล้วก็มีช็อกโกแลต
เห็นไหม อันนี้คือหนึ่งเมนูของด้วงสาคู ที่เราได้มาจากการเลี้ยง
อืมอร่อย
เห็นไหมน้องการันตีความอร่อยนะคะ ของอันนี้คือผลิตภัณฑ์ของฟาร์มด้วงนะจ๊ะสมุทรสาครหนึ่งในเมนูหลักก็คือด้วงทอดนะคะ เราก็จะมาเห็นอื่นๆ ก็เดี๋ยวจะมีลงรูปไว้ให้ดูว่าเขาเอาไปแปรรูปเป็นเมนูอะไรได้อีกบ้าง ในคลิปเดี๋ยวตามดูกันได้นะคะ งานสองนาทีผ่านไปค่ะ แทบจะเหลือแต่จาน <laughs> ก็แสดงว่าอันนี้คืออร่อยมากการันตี จ้ะก็ท้ายสุดนี้นะ เดี๋ยวให้ฝากเบอร์ติดต่อของฟาร์มด้วงไว้หน่อยนะคะ
ได้ค่ะ ค่ะ ถ้าใครสนใจศึกษานะคะ หรือว่าเรื่องอาหาร หรือว่าอยากรู้อะไรนะคะ ก็สามารถติดต่อได้ที่ inbox นะคะ ทางเพจนะจ๊ะด้วงสาคูสมุทรสาคร หรือว่าจะโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ หก สาม หก หก สาม สอง ค่ะ
อันนี้น้องฝากเบอร์โทรไว้ให้แล้ว แล้วก็มีเพจไว้ให้นะคะ สามารถติดต่อพูดคุยกันได้ตลอด ส่วนใครที่สนใจไม่ว่าจะเป็นอยากเลี้ยงเอง หรือผลิตภัณฑ์ที่เป็นอาหารแล้วก็สามารถติดต่อได้ สุดท้ายนี้นะคะ ขอฝากช่องของสวนณัฐธนัน Channel ไว้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ